ความเดิมจากตอนที่แล้วในมิสเตอร์แฟนตาซี แล้วก็ผมจะมาจัดทีมให้ดูเจ๋งๆนะครับ เพื่อที่จะทำอะไรเอ่ย กาชานะครับ ปิดท้ายคลิปนั่นเอง โอเคก่อนอื่นผมต้องมองนี้ประมาณนี้ดิ อย่างนี้ ปึ๊บ ห้าดาว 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 เออ ห้าดาว เอาตัวอะไรที่มันเต็มแล้วอ่ะ กินนารีนะ มาเลย เลี้ยงเลย เลี้ยงเลย เอาจริงๆนะเลี้ยงเลย อ่า ดูครับ ก็ต้องบอกว่าผมมีคอลเลกชันเต็มแล้วนะครับนะ สี่ดาว ห้าดาว หกดาว เจ็ดดาว แปดดาว แปดดาว สามดาวก็มี สองดาวไม่มี หนึ่งดาวไม่มี โอเค ก็มากาชากันดีกว่านะครับนะ ถามว่ากาชาอะไร กาชาหนึ่งร้อยมิตรภาพ ถุย เพื่อนบอกว่า ให้กาชาเพื่อนผมนะ เขาชื่อน้องแบงค์บริการสี่เหลี่ยมนะครับ นะ มันบอกว่าแบงค์บอกว่า บอยบอย บอยต้องสุ่มคะแนนมิตรภาพให้สิบครั้งจนหมด แล้วก็ กลับไปหน้า สู้ สู้อะไรอะ เขาเรียกว่าอะไรนะ สู้กับพวก เอ่อ สเตทเนี่ย เออ แล้ว ให้บอยเนี่ยเพ่งจิตก่อนว่าจะได้ตัวอะไร นะฮะ เดี๋ยวผมจะเพ่งจิต ลอง ลองเพ่งจิตดีๆอ่ะ แบบตั้งสติดีๆอ่ะ อ่า แล้วมันจะได้ไหม ก็ไปดูกันนะครับ เป็นภู โอเค แม่ขออมจุก นมได้ไหม ได้ โอ้ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ อมผิด นะฮะ ไปอม อ่า นี่ อ่ะก็กาชาไปเรื่อยๆ โอเค โอเค ก็คลิปนี้ก็คงจะไม่มีอะไรมาก ราด สาม สี่สิบ ก็จะได้หกดาวถึงแปดดาวนะ แต่ผมต้องมาดูนิมิตของตัวเองก่อน เดี๋ยวเตรียมตัวหมุนด้วย หมุน เดี๋ยวเตรียมตัวหมุน เออ ผมก็จะทำเหมือนพี่กิตนะ ที่บอกอะหมุนนะฮะ โอเค ครั้งสุดท้ายแล้ว ยังไม่หมุนนะ เราหมุน เราหมุนจนกว่าจะถึงสี่สิบเพชร เย้ ไมค์ นะฮะ กลับไปหน้าเดิมครับ แบงค์บอกว่าให้กลับไปหน้ากาชา หน้าเดิมมาแหละ หน้าล็อบบี้ หลังจากนั้นกดเริ่ม เพ่งจิตดีๆ ได้ตัวอะไร มูนักโตขึ้น หกดาวนะครับ ได้หกดาว เปอร์เซ็นต์ที่ผมจะมีหกดาว เออ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย โอเค จำไว้นะผมได้มูลนักโตขึ้นนะครับ โอเคเรามากาชาขอได้ตัวดีๆ สาธุ ถวายมงคลพระยาค่ะ ขอได้ตัวดีๆครับ ฮึบ นะ เอานะ มาแล้วยัง เอาหมุนมาหมุนมา ดึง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 ฮึบ ดึงดึงดึง ฮึบ โอ้โห ทำไมผมไม่ได้ ทำไมผมไม่ได้ ทำไม ทำไมต้องแกล้งผมด้วย ผมทำอะไรผิดอ่ะ คุณตำรวจบอกผมมา ผมร้องไห้แล้ว ไม่บอกผมเลยว่าทำไมผมถึงได้ ผมร้องไห้ คุณตำรวจ คุณต้องชดใช้ผมด้วย ร้องไห้น้ำตาไหล